สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knights คาคากันอีกครั้งครับ ก็มาอีกแล้วครับ สำหรับช่วง raid ครับนี่ครับเราสะสม ruby มา ครบ 1,000 พอดีครับฟาร์มมาจนเหนื่อยครับตอนนี้หลายวันเลยเดียวนะครับตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ raid นะ คงไม่ได้หรอก <laughs> นะครับ ก็ขอ Seven Knights แล้วกันนี่ครับ ขอคลิกขออะไรแล้วกันครับเพราะว่าจะ awake นะครับมีแค่ ตัวเดียวเองนะครับ เวล30อย่างขี้เหร่ก็ขอ Seven Knights แล้วกันนะครับอ่ะประเดิมครับการ์ดฟรี หนูผีไป มา เราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเสียเวลาครับมายังไงก็ไม่ได้อ่ะ
어머나, 아이템 좀 바꾸셔야겠다.
ลุยกันเลยดีกว่าครับ250แลกไป โอ้โหครับ นะครับได้ไข่มาแล้วครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่ไข่แล้วครับ <laughs> ใบแรกครับ โอ้โหครับ โอ้โหน็อกครับ น็อกจริงๆครับเห็นแล้วน็อกเลยครับ มาใบกลางครับ โอ้ ได้ควายมาตัวหนึ่งครับเอาไปไถนา <laughs> มาใบสุดท้ายแล้วครับดูครับเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ น่าจะปลาเมครับ นะนี่นะครับ ไปเรา เหมือนเดิมครับ แล้วไอ้คนที่เปิดได้เนี่ยเปิดยังไงครับใช้สูตรไหน <laughs> มาคราวนี้มา4ใบครับ ไม่อยากจะหวังอะไรแล้วครับ อ่ะใบแรกครับ โอ้โห โอ้โห พี่แจ็คเราครับ นะ ใบที่2ครับดูครับ ผมสีนี้จุยพีโอ้แน่นอนครับ ใบที่3ครับ ผมสีนี้โอ้เออลางครับใบสุดท้ายครับไม่ต้องลุ้นครับ โอ้โหครับดูครับ <laughs> เอามาไว้สักกลางเลยโอ้ย ไอ้ลิ้นเขียว <laughs> มา โอ้โหนี่จะหมดแล้วครับ250โอ้ใบเดียวครับ ไม่ต้องลุ้นครับอันอื่นนี่ไม่ต้องลุ้นครับ อ่ะอย่างน้อยก็ได้มอนมากินเล่นเยอะแยะครับนี่ครับใบเดียวครับจะได้อะไรเนี่ย ดูครับ โอ้โห โอ้ซิกครับ ซิกเลยครับร้องไห้ซิกซิกเลยครับตอนนี้ 250 สุดท้ายครับโอ้ยชีวิต โอ้โหมา3ใบครับดูครับ หมูมากาไก่เพียบครับ มา นี่นะครับใบนี้ โอ้น้องพินแล้วครับลีน่าครับ ใบกลางครับโอ้โห <laughs> หนูแฮมสเตอร์ครับโอ้ย มาซะ4ดาวเลยใบสุดท้ายครับ เห็นแววแล้วครับเห็นแววแล้วครับ โอ้ หมีแพนด้าครับน่าจะหมดแล้วครับของเรา เหมือนเดิมครับ นะ <laughs> เหลือ100กว่าเพชรอ่ะ ไหนๆก็มาการ์ดฟรีครับยังมีครับ
나처럼 예쁜 물건이 많 이 있 답니다.
ส่วนมากเราได้เฉพาะการ์ดฟรีครับนี่ครับ45ได้ลายใบอยู่ครับเอาจนเต็มเลยครับ ไปขั้นเวลาการ์ดฟรีดีกว่าไหม แมงป่อง โอ้ อะไรก็ไม่รู้หมาใน โอ้ย โอ้ยังได้มาซ้ำอีกโอ้ โอ้เบลลิก้า นี่เพิ่งจะโผล่มาครับ โอ้รู้สึกว่าจะหมดแล้วครับ อ่ะหมดละมอนเต็มครับเดี๋ยวครับ กินมอนเล่นกัน บวกคิดไปนี่ครับ ตีบวกคิดเล่นไปก่อนนั่นแล้วครับ บวกไอรีนอีกอ่ะ
너희들은 날 섬기게 될 거야.
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เจ๊งทั้งทีก็ เจ๊งให้หมดเลยครับแบบนี้ นี่ครับสัก10 ใบอ่ะ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้ว นี่ฟาร์มมาเป็นอาทิตย์นะ <laughs> โอ้ย ใจร้ายเหลือเกินเกมนี้
찾는 걸 말해봐요.
มาการ์ดฟรีต่อครับเรา
다 있어 요.
เลทครับ ไม่มีจริงครับ โอ้อยู่นี่3 ดาว เอามาทำไมวะเนี่ยเยอะละ มาในไม้ละไอ้นี่ โอ้
제가
จุยพีเอ้ยไม่ใช่ คารินโอ้ ดูครับโอ้2 ดาว3 ดาวอ่ะ มาให้หมดครับมาให้หมดนะ ไหนๆก็ไหนๆเอาให้หมดตัวไปเลย โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยครับดู โอ้โหครับ อ่ะเต็มอีกแล้ว น่าจะได้อีกประมาณ3 ใบ3 ใบก็ได้ นี่ครับกินเล่นไปครับไอรีนครับ
너희들은 날 섬기게 될 거야.
เฮ้ย
나처 럼 예 쁜 인 간이 많이 있 답니다.
นี่ฟาร์มมาทั้งอาทิตย์ครับ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยครับ 1,000 เพชร เอาไป up skill ทีมดีกว่าไหม โอ้โหดูครับ มาแต่ละตัว โอ้หลวงลี แมงป่องอ่ะ หมดแล้วครับโอ้ตายแล้วครับ อ่ะแต้มกิว แต้มกิวก็ สักแต้มหน่อยไหมอ่ะ สุดท้ายแล้วโอ้ไม่ได้แล้วเต็มแล้วหมดแค่นี้ครับอ่ะ จบครับนี่แหละครับเลทไม่มีจริงเหมือนเดิมครับ <laughs> โอ้ตายละ
어머나, 아이템 좀 바꾸셔야겠 다.
ไม่ได้อะไรเลยครับนะเซเว่น Seven Knights ยังไม่เห็นครับ ได้ตัวอะไรไปแล้ว หลวงลี ที่เหลือก็ นะ มีแจ็ค เบลลิก้าจุยพีไม่คิดจะปั้นเลยครับพวกนี้ อย่างน้อยก็ได้ควายมาไถหน้าตัวหนึ่งครับเอา <laughs> โอ้ตายละ อ่ะไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้ครับก็ตามนี้ครับเลทไม่มีจริงเหมือนเดิมครับ รู้สึกว่าเปิดแล้วไม่ได้อะไรกับเขาสักทีครับหมดไปกี่พันเพชรแล้วเนี่ย นะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมติดตามกดไลค์ subscribe ทุกคนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับผม